ค่ะ แล้วฝากค่ะ
บอกหนุ่มมันนะไม่ใช่ไปขอถ่ายรูปเลย
ใช่ เขาหลอก เขามีงานโอท็อปขายของแล้วนะพี่จุ๋มรู้เดิน
ไปเดินมาแล้วเมื่อวานเนี่ย
จริงเหรอ ของเยอะเลยใช่ไหม
ได้ของมาเยอะเลยอืม
ตรงนี้นะครับแก้มหมูครับ
โอ้ยพี่นิดามาไม่ไหวหรอกค่ะนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาค่ะจะถือช่อดอกไม้มาไม่ได้
หนักมาก
ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์มาเช้านี้
พี่ยังยกไม่ไหว
ได้เลยจ้ะ
เล่นไม่เป็นเล่นเปล่า
พี่ใหม่มาก
นี่กระเป๋า เขาเรียกพี่พีทแก้มบุ๋มไปตรง
รอแป๊บนึงรอแป๊บ
โอ้อย่าโดนหัวพี่
ครับไปเลย เดี๋ยวเราขอกล้องนี้ครับ 1 2 3อีกรูปนะครับ1 2 3อีกช็อตหนึ่งครับ1 2 3ครับ
เป็นไงคะ พี่นิดาอาจจะลุกไม่ขึ้นแล้วตอนนี้
นิ้วแล้วลูกไอ้ที่ว่าดอกไม้ที่แบบเนี้ยอีกอันไปไหน
ชีเขินเขามาขอถ่ายรูปชีก็เขิน
มาโตคุณบุกให้ดูค่ะ
พี่จุ๋มสวยเขาบอกพี่จุ๋มแต่งชุดสวย
เราต้อง
วันนี้ว่าจะเอาน้ำพริกมาให้พี่จุ๋มลืมวันที่15นะ15น้ำพริกปลา15งานโตโยต้าพี่จุ๋มน่าจะไปอยู่แหละ
15
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอ่ะ
ไป
เขาจะมีให้เราซื้อน้ำมันอีกหรือเปล่า
ชี้กันนิดนึงนะครับดอกไม้อย่าให้บังหน้านะครับ
พี่จุ๋มตามพี่วินแล้วใช่ปะ
ต่ำนิดนึงโอเค
ตามแล้วค่ะ
มองกล้องนี้นะครับกล้องหลักนะครับคือกล้องนี้นะครับ
เดี๋ยวพี่ลงมา
คุณเอมชิด คุณเอมชิดนิดนึงครับคุณแม่ชิดนิดนึงครับโอเค มองเป็นต่อเป็นหลักนะครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยถ่ายพร้อมพี่เลย ถ่ายพร้อมพี่เลย จริงกบสวยมากอะไรอย่างนั้นนะ แต่งหน้าเองนะคะตัวขยมผมให้
อุ้ย เล่นไม่เป็นนะ
ตัวจะไปหน้าไหน
ทำไงอ่ะ
เอออย่างนั้นไว้เลยเผื่อเนี่ยเขาบอกให้ฐานเบื้องหลังตัว
อ๋อ
ใช่ไหมเขาจะเอาไปโพสต์อ่ะ
ได้ไปแล้ว
จึ้ง จึ้งไหมแม่
ก็แกเรียกฉันเป็น18แล้วฉันจะเอาเวลา ไม่ตัวแตก
ใช่พี่นาง สวยน่ารักเวอร์ เอาไป อุ้ยคุณไก่ คุณไก่คุณต่างๆเขาจะมอบดอกไม้แล้วจ้า แต่เรามอบไปเมื่อวานแล้วนะจ๊ะ ให้เราถือเราคงไม่มีปัญญา ไม่พี่จุ๋มบอกว่าหนักมากพี่จุ๋มเป็น
หนักมากหนักมาก
คนถือเอ็นดู
ยังยกไม่ไหว
ไม่เขาอัดโอเอซิสข้างล่างแล้วก็ใส่น้ำไปไง คุณไก่เขามอบดอกไม้น้องทำไมไม่ใส่ชุดไทย
รถไทย
แม่แจ๋วสวยมากคุณเล็กคะไม่จำเป็นค่ะเราจะใส่ชุดไหนก็ได้ค่ะคุณเล็กที่มันดูเหมาะสมเนาะ
ทำไมนะคะ
เขาบอกว่าทำไมกบไม่ใส่ชุดไทย
อ๋อมันเป็นว่าเขามาถ่ายร่วม
เออ ใช่ค่ะมา
ยินดี
วันนี้
ให้มาร่วมงาน
ให้มาร่วมงานเป็นแขกค่ะ
แก้มบุ๋มไม่ได้มารับรางวัลนะคะเป็นแขกค่ะเป็นภรรยามาให้กำลังใจสามีนะ
ใช่
คุณแม่
มาร่วมงานถ่ายรูปค่ะ
ใช่ค่ะกบไม่ได้มารับรางวัลนะคะเขามาให้กำลังใจค่ะ นะแม่นะ เนี่ยชุดนี้ละค่ะเห็นกับตาเนื้อสวยจึ้งแบบนาง ลอยมาเลยไม่ได้เดินมาค่ะ แบบลอยมาเลยอ่ะ ใช่คุณเล็กเขาแบบ ตาอันนี้เนาะ ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเราจะไปสวยเกินกว่าคนรับรางวัลไม่ได้เราต้องใช่น้องไม่ได้เข้าเฝ้าค่ะน้องมาร่วมถ่ายรูปกับสามี
ใช่
เนาะพี่จุ๋ม
เราได้เชิญเสด็จ
ถ่าย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะชุดไหนก็สวยค่ะกบใช่ค่ะใส่ชุดนอนยังสวยเลย ว่าไปนะบุญบาปใส่ชุดนอนก็ยังสวย ใช่ค่ะคุณแม่ต้องมาเห็นตาเนื้ออุ้ยเลิศ เออ แต่ว่าลืมใส่สร้อยไปหน่อยแกมบุ๋มบอกคอโล่งๆ อ่ะลูกอ่ะ เอาทุกชุดเอาอยู่ทุกชุดค่ะใช่เสื้อถ้าใส่เสื้อยืดกางเกงยีนเหมือนคนอายุ18แก้มบุ๋มใส่
ตอนเซ็นยังไม่ค่อยแบบเดี๋ยวเขาไปลงทะเบียนข้างล่าง
จริงคุณแม่ แล้วดูในคลิปที่ไปเชียงใหม่อ่ะกบใส่ชุดสีขาวแล้วสีแดงเลอะเต็มชุด
ซักออกนะ
ไฮเตอร์สีเหลืองอ่ะพี่จุ๋มไฮเตอร์สีเหลืองแล้วโคตรดี
ใช่ไฮเตอร์เอาออกหมดเลย ไอออกหมดเลย
เออ
ไม่รับ
หนักแม่
ก็พี่ว่าอันเนี้ยต้องไปโรงแรมก่อน
ใช่ไหม
เราจะได้ไม่ลำบาก
ถ่ายได้เลย
ตัว
ถ่ายครบยังอ่ะยังไม่ได้ถ่ายใครเลย ไม่ถ่ายก็ได้แกหมูไม่เป็นไร นี่เห็นไหมเขามาตามเราถ่ายรูปเราก็บอกไม่ต้องถ่ายก็ได้
ไม่จะให้
อ้าวสวย ดูดิมิ้วเร็วๆ
มันต้องเก็บของเรา
มันหนักคุณแม่เพราะว่าเขาใส่โอเอซิสไว้ข้างล่างแล้วก็อัดน้ำลงไปเพราะว่าไม่งั้นนะดอกกุหลาบมันจะเหี่ยวเขาจะพยายามให้ดอกกุหลาบดูดน้ำไปให้เยอะที่สุดเพราะมันจะได้อยู่นานๆ จริงค่ะเนาะเรารักเขาเกินใครบอกไม่สวยเนี่ยเอาอะไรมาไม่สวยสวย
แม่ไปแล้วเหรอ
สวยจึง
คุณแม่ไปไหนบอก
แม่ถ่ายเปล่า
ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะ อุ้ยน่ารัก นี่แหละคุณแม่ลูกแฝดแน่ๆคนเนี้ย
ถามนะพี่เนี่ยถ่ายก่อน
ได้เลยเดี๋ยวไม่ได้ถ่าย
ใช่ เดี๋ยวมันแวบไปแวบมา
ไม่ ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่ขอแป๊บนึงนะคะ
สวย
ขอบคุณค่ะ
สวยมาก
ขอบคุณนะมิว
อ่ะโชว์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 
นี่
ใช่ค่ะ
พีทเอาไปลงไอจี
สักรูปสองรูปก็พอ
สตอรี่ด้วยนะดอกไม้ของหนู
เดี๋ยวเราก็จะไปเดินซื้องานเอาท็อปข้างในนี่แหละ
ไปค่ะไปตามหาแม่กลับมาไป
ป่ะ นี่เห็นไหมเขาไปตามหาแม่
อ๋อมีข้าวอ่ะ นิ้วอันนี้ตะกี้ของเธออยู่ไหนให้เขาเซ็นนะ
ไม่เซ็นหรอก
เซ็นแล้ว ไม่เลอะไม่เลอะ
นี่เดี๋ยวฉันจะพาพวกเธอมาเดินในงานนี้นะ ฉันจะมาหาของฝากไปให้ลูกก่อน
แม่
อุ้ยในกรอบนี่ก็สวยฉันไม่ได้เจอลูก4 วันฉันคิดถึงลูกมาก
แม่
ว่า
ไองานวันเนี้ยวันที่29อ่ะเขาไปไลฟ์ที่ช็อปปะ
ที่เดิมหรือเปล่า
มันอ่านอะไรวะอะไรมันอ่านว่าอะไรวะ
ไหนไหน
เกาหลีอะไอเนี่ย
แม่ก็ตาไม่ดี ที่9ไลท์อะไร
มันมีช็อป
กระเป๋าไหม
อยู่เซ็นทรัลเวิลด์ไง
ต้องถามเลยมีต้องถาม พี่ไม่ค่อยกล้าถามพี่ปูไง
แหมแม่ไม่กล้าถามใครจะกล้าถาม
ไม่กล้าจริง แต่ว่าไอ้น้ำยาไฮยีนนะ29อ่ะ
หนูน่าจะไม่ได้ไป
ทำไมอ่ะ
ช่วงนี้ธุรกิจรุ่งเรืองต้องเฝ้าร้าน
จริงไหม 15
ที่ผมถามบอกว่า15ไปไหม นี่ก็ยังไม่รู้เลย
มันดี วัน6 โมงพี่จะได้ไม่ต้องลางาน
เมื่อก่อนบิวขาย5 โมงเย็นใช่ไหมเดี๋ยวนี้ขายแต่เที่ยงแล้วอะ
อ๋อเพราะว่ามันขายดีใช่ไหม แล้ววันนี้ปิดร้านกลับไปเปิดตอนเย็น
ปิดเลยหยุดวันแม่ถือโอกาสหยุดวันแม่
จะ ไปเที่ยวต่อ โอ้ขนาดนี้คนยังเยอะเลย
นี่ไงนี่ไงแม่
อ๋อแม่พี่พีรออยู่ตรงนี้ นี่ เอาละ นางงามท่านหนึ่งมีคนขอถ่ายรูปด้วยเพียบ งานอะไรคะงานรับรางวัลลูกกตัญญูเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะ ดูสิ
แสดงว่าไม่เหลือ
คุณหญิงคุณนายเพียบ
กับด้านใน
เห็นไหมตัวจริงสวยจังเลย ดูแก้มหมู อุ้ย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 น่ารักจัง อุ้ยแป๊บนึงนะคะโทษนะคะ เป็นไงฉันทุกมุมนะคะฉันเอาให้เธออ่ะเธอก็เคาะหัวใจให้ฉันด้วย คุณแม่เขาขอถ่ายรูปพอดี โอ้ย
นี่ ไม่มีครับไม่เข้า
ดูพ่อพี่พี
ในจอมันก็ดูเข้าต้องซูม
เนี่ยอันเนี้ยดูโอเคอยู่แต่พอไปดูมืดตึ๊บแน่นอน
ดูน้องเขายืน ดูน้องเขายืนแบบ
น้องก็เป็นมากเลย
ใช่พี่ตูน
มือครบ
แล้วทุกคนด้วยนะหนูเห็นนะ
น้องเป็นงานเลยอ่ะ
เขาต้องเรียนโรงเรียนแบบ
เรียนแบบว่า
ในวังอะไรอย่างนี้ไหม
นะ
ดูดิ
มือเป๊ะ น้องบุ๋มยืนประจำที่เลยค่ะเดี๋ยวมีคนดู
มีอีก
ดูสะกิดกันมาเยอะละ
แก้มบุ๋มยืนที่เดิมนั่นเลย แม่เข้าใจไปเร็วๆ130,000ต้องมาละ เห็นไหม ผู้ชายก็มานะคะมีเด็กมาละเดี๋ยวเราขออันนี้แป๊บนึง
แกแหละ
แม่แป๊บนึงนะคะได้
ขอแรงกดให้แม่นิดนึง
มา ให้พี่ได้ค่ะ เนี่ยแม่สามีเขาจะถ่ายให้ภรรยาน้อง น่ารักไหมหล่อไหมหล่อไหมเอ้ยอันนี้เหมือนญี่ปุ่นเลยอ่ะมันนี่รอถ่ายกับแก้มบุ๋มไปเลยค่ะ
มาปะ ยังไม่ทัน
ไม่ทันเดี๋ยวหนูจัดให้
ยิ้มฟันยิ้มฟันยิ้มฟัน
ยิ้มยิ้มหล่อหน่อยครับ
ยิ้มฟันยังไง
กระบอสุดหล่อจะถ่ายด้วย ใช่หล่อมากเหมือนญี่ปุ่นเลยอะเกาหลี พ่อเขาอยู่นี่ คุณพ่อถ่ายด้วยนะคะเดี๋ยวหนูถ่ายให้
น้องม่อนหันหน้ามานี่ลูก
ยิ้มหวานแล้วยิ้มหวาน
ยิ้มครับยิ้มให้กล้องเลย
คุณพ่อเข้าไปถ่ายไหมเดี๋ยวถ่ายให้มา
ถ่าย
นี่ฉันเป็น
ไปแล้ว
รบกวนถ่ายรูป
ได้ค่ะนี่ค่ะถือโทรศัพท์ไปละ
ตัดภาพนะครับ1 2 3
มองชิงน่ารักมองกระบอกอย่าง กระบอกคะ คนเดียว
ไปคู่กันอีก
แล้วถอยไปจะถึงประตูแล้วอะ กระบอกไม่คุณพี่เข้าไปเลย อุ้ยมองแก้มหมุมใหญ่เลยอ่ะชิดๆหน่อยได้ไหมคะชิดๆนิดนึง1 2 1 2
ขอบคุณ
ค่ะ
พี่พีทอยู่ไหนอ่ะ
พี่พีทไปไหนคะ
นี่ค่ะ
นี่พี่พีทก็โดนถ่ายเหมือนกัน
คุณบุ๋มเอาอีกไหมหรือว่าทิ้งเลย
โอ้ยหนูจะกินให้หมดกินให้หมดพอดี
ทิ้งหมดเลยเดี๋ยวทิ้งเลย
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวขยับข้างนอก
ได้ค่ะ
พี่พีทกลับแล้วเหรอคะเมื่อกี้ยังหล่ออยู่เลย
ถ่ายฝั่งนู้นค่ะพี่พีท พี่พีทเขา react ไปพี่พีทไปไป react สนุกไหมแม่พี่พีทค่ะยังไงอะแม่
เห็นตั้งแต่เช้าแล้วไม่กล้าเรียกเกรงใจเขาค่ะ
พี่พีทอย่างนี้เลยคุณพี่จริงเดี๋ยวพี่ลองเรียกดูนะเชื่อหนู
อัดคลิป
ฉันสนุกมากดูสิเธออ่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะ
ทีนะคะรบกวนอีกทีนะคะ
ปังไหมปังไหม
ขอเสียงแบบพี่พีท อ่ะ
1 2 3
ไม่
ผ่านไม่ผ่านค่ะไม่ได้เลย ไม่ผ่าน
เอาอีก
ไม่ได้ ฉันตลกมาก น่ารักสู้น่ารักมากเขาเห็นเขาเต้นนะพี่ดาแพน ยังไงลูกไหนไหนไหนแม่ถามหน่อยหล่อไหมหล่อไหม
หล่อมาก
หล่อ แล้วตรงปกไหมเหมือนในกล้องไหม
ตรงปกไม่ตรงปก
ตรงไหม
ไม่ตรงปกตัวจริงหล่อมาก
ว้าย
สวยมากพี่แก้ม
จริงเหรอ
ไม่ตรงปกแล้วก็ขาวมาก
จริงเหรอว้ายตายแล้วเนาะแล้วกดติดตามเขายัง TikTok อ่ะแล้ว
กดแล้วหนูชอบดูมากหนูชอบดู
ของเขาบ่อยใช่ไหมคะ
จริงเหรอโอเคลด ยังค่ะเริ่มละใกล้ละ
แบบไม่ตรงปกทั้งคู่เลยเพราะว่าสวยหล่อ
ว้ายเกินปกเนาะ เออ ตลกไหมลูก
ได้ทำอะไรนะ
หนูคน1,400เมื่อกี้ดูหนูอยู่เห็นไหม
ตัดไปลง TikTok นะคะ
ใช่ ไปกดติดตามพี่ไว้เลยค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
เห็นตั้งแต่เช้าแล้วแต่เกรงใจเพราะว่ารู้ว่าเขาทำงานอยู่ไง
จริงแล้วก็เดินผ่านหลายรอบแล้วเหมือนกัน
ซื้อของด้วยนะ
ใช่อุ้ยเขามีไลฟ์ขายของชำถูกมาก
พวกหนูเดินผ่านหลายรอบแล้วเหมือนกันแต่ว่าไม่กล้า
หรอ
รวยที่แบบดูดี
ขยันคุณพี่แล้วเขาน่ารักกับแฟนคลับเลยเขาก็น่ารักค่ะ จริงดูนั่นแม่สามีนะใช่ค่ะพี่พีทเขาได้รางวัลอันนั้นแม่พี่พีท ใช่ค่ะ
แต่เมื่อเช้าเห็นน้องด้วยใช่ไหมคะเห็นพี่กับ
ใช่ค่ะนี่ไงน้องนี่ไงคะน้อง
แอบถ่ายไว้เมื่อเช้า
นี่แหละค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะคุณแม่มันสนุกเกินเราจะเบาไม่ได้หรอกนั่นนะเวลานี้ แล้วมีคนหัวเราะเราเต็มเลย
ไปเลยมึงอ่ะงานรีบๆมา
เอออะไรขอถ่ายรูปก่อน เออ PR สุดนน นี่แหละเราต้องเชิญชวนนะกดติดตามหรือยังกด follow หรือยัง ซื้อของหรือยัง
มันชัดเลยเว้ยคือมันไปนั่งตรงเนี้ย
ช่างภาพเกษมราชไง นี่
แต่ว่าระยะแค่เนี้ย
น่าจะกำลังจะกลับหรือเปล่าพี่ดาไม่แน่ใจ สนุกเนาะ ถ่ายรูปเหรอคะจะถ่ายรูป
ถ่ายไหม
นู่นน่ะ
ค่ะ
เหมือนน่าจะใกล้กลับแล้วหรือเปล่า เมืองทองจ้า Impact
เขาไปถ่ายรูปไหมเดี๋ยวพี่ผมถ่ายไหมนี่ไงตรงนู้นโอ้สวยอยู่ไม่จะไม่เห็นหรอ ไปอะมาไปถ่ายล่ะไปเร็วพี่จะถ่ายให้
ถ่ายไหมคะ เดี๋ยวเขาจะกลับแล้วนะคะ พี่บุ๋ม
ไปเข้าไปเร็ว
Impact ค่ะ
ถ่ายแล้วถ่ายอีกแล้วพี่เร็วเข้าไปเร็วมาก้อยเข้าไป
น้องเขินเด็กๆ ใช่ค่ะหนูขึ้นบินมาเลยพี่หมูเซียน่า เพราะว่าจะมาวนจอดรถเดี๋ยวหนูไม่มีที่จอด อุ๊ยเด็กน่ารักมากเลย เอาเขา พี่เขาถ่ายรูปเดียวจริงๆ
ใส่สอง โอเค เช็คเอาท์เหรอ
อ๋ออันนี้คือโรงแรมคุณแม่เดี๋ยวเขาจะกลับมาตรงนี้แล้วรอกันอยู่ตรงนี้นะ มิ้วเดี๋ยวเขากลับมาใช่ไหม
เขาบอกจะมาตรงนี้ 13:30
เขาจะมาโบตรงนี้ 13:30 เดี๋ยวพี่นิดาอาจจะพาขึ้นไปเดินงานโอท็อปหรือว่าเราจะลงก่อนนี่เป็นโรงแรมเขาจะไปโรงแรมก่อน พี่หนูว่าจะไปเดินโอท็อปข้างบนน่ะ
จะไปกินข้าวหรือเขาจะไป
ได้เดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้เนาะ เราจะ อยากไปดูไหมดูงานโอท็อปไหมอยากเห็นปะ กลับหมดแล้วเหรอคะเดี๋ยวเขาไป check out ค่ะเขาไป check out ที่โรงแรมเนี่ยข้างๆนี่เองโรงแรมเดินทะลุไปตรงนี้ก็ถึงแล้วค่ะแล้วก็มาเจอกันตรงนี้ 13:30 บายเดี๋ยวพาไปดูโอท็อปก่อน พี่จุ๋มบอกว่าเมื่อวานมาเดินแล้วเมื่อวานแก้มบุ๋มมาเดินกับตัวแล้วค่ะ
ขอเชิญนะครับท่าน เข้าปฏิบัติหน้าที่ด้านในห้องประชุมได้เลยครับ
คนยังเยอะมากอยู่เลยอ่ะ